แนะนำสถานที่ใกล้กรุงเทพ ขับรถไม่ไกล หนึ่งชั่วโมงก็ถึงแล้ว ที่นี่ก็คือชลบุรี วันนี้เราสองคนก็จะพากันไปที่อ่างเก็บน้ำบางพระ ถ้าใครมองหาที่สงบสงบใกล้กรุงเทพ ผมแนะนำที่นี่เลยครับ คือคำตอบ ขับรถแป๊บเดียวก็จะได้เจอบรรยากาศธรรมชาติ สูดอากาศสดชื่น มีทั้งวิวภูเขาและผืนน้ำกว้างใหญ่ ไม่ว่าจะปั่นจักรยาน ออกกำลังกาย หรือแค่นั่งดูพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า รับรองว่าประทับใจแน่นอน แล้วที่พิเศษคือทุกครั้งที่มาที่นี่จะได้รับบรรยากาศไม่เหมือนเดิมเลยครับ บางวันฟ้าสดใสเห็นภูเขาชัดเจน บางวันพระอาทิตย์ตกเป็นสีทองสวยละมุน ใครที่ชอบบรรยากาศแบบเรียบง่าย แต่สวยจับใจ ที่นี่ตอบโจทย์เลยครับ แล้วคุณล่ะ พร้อมมาเก็บโมเมนต์ดีๆ ด้วยกันหรือยังที่อ่างเก็บน้ำบางพระ